สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ ขณะนี้ก็เรามาดูนะคะ การทำบ้านนะคะ บ้านของใครทำไมนานเสร็จจัง หรืออะอะอะนี่นะคะ เรามาดูนะคะ นี่นะคะ โอ้โห เกือบเสร็จแล้ว เกือบเสร็จแล้ว
สร้างตรงนี้เหรอ
นี่นะ
ตรงนี้เหรอ อ๋อ นี่ของใคร
โอ้ นี่นะคะ
ตรงเนี้ย
อืม เก็บแล้วเหรอ นี่นะ ช่างก็ทำงานดึกดื่นนะคะนี่นะคะ ก็ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ก็ยังยังไม่เลิกงานนะคะโอ้ทำได้มาตรฐานเลยนะคะ โอ้โห นี่นะคะ แบบชิดๆกันเลยเนาะเหล็กเขาเรียกว่าอะไรรองแบบนี่นะคะอืมนี่นะคะ ช่างตั้มก็กำลังทำงานนะคะ
เขาเอาไว้
นี่นะคะ ก็ถือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า นี่แหละค่ะ เหล็กรองแผ่น โอ้ยสบายเนาะช่างพัด สบายจังเลย อยู่ข้างบนสบายกว่าเพื่อนเลย นี่ โอ้ เป็นทรงโมเดิร์นเล็กๆ นี่บ้านนกดาวนะ เป็นทรงโมเดิร์นนะคะ สวยค่ะ นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะคะ เอฟ ซี เนี่ยเอาช่างซุนก็กำลังปีนแล้วนะคะ ปีนนี้นะคะ ปีนเพื่อที่จะทำต่อสงสัยกะจะให้เสร็จคืนนี้ละมั้ง นี่นะคะ เคยมีที่ไหนนี่ช่างเห็นไหมคะ แบบดึกดื่นก็ นี่นะคะ เป็นบ้านพี่อ๋อนะคะ ใกล้แล้วนะคะ
น่ะ ถือว่าดีมาก
นี่นะคะ ช่างตั้ม นะคะ แฟนคุณพอลลี่นะคะ คุณพอลลี่ก็อยู่ตรงนู้นนะคะก็นั่งไลฟ์สดอยู่นะคะ
เจ้าของช่องมาสิเจ้าของช่องอยู่ตรงนี้ค่ะ ทำ ทำบ้านให้พี่อ๋ออยู่นะคะที่ทำบ้านให้พี่อ๋ออยู่นะคะเรายังมีงานงานบ้านลุงก็ยังไม่ได้เสร็จเด้อพี่น้องเด้อเห็นจังสันจะว่ามันเหลวมันบ่ได้เหลวเด้มันเหลืออีกหลายงานเด้อค่ะ
อืม นี่นะคะ
รั้วก็ยังไม่ได้ต่อเติมเสร็จเลยพี่น้อง ใส่ที่ห้องครัวใส่ที่เฮ็ดหลังคาอีกหลายอย่างหลายแนวอยู่เด้
นี่นะคะ คือช่างทำงานแล้วแบบ คือยอมรับเลยนะคะ แบบ ช่างตั้มทำงานประณีตมากนะ เอฟ ซี
หัก ค่อยขึ้น
เนี่ยนะคะ
บัวผืน
ทำไม่หยุดเลยนะคะ หยุดแค่ทานข้าวเที่ยงแค่นั้นนะคะ
นะคะ นะคะ ว่ารอไก่ว่าขนาด
เนี่ยนะคะ เปิดไฟทำงานเลยนะคะ เปิดไฟทำงานเลยนะ เอฟ ซี ดูนะคะ
ค่ะคุณเมย์หมดบานค่ะยังไม่ได้ทักนะคะ ค่ะสวัสดีฝั่งทางนี้บ้างนะคะมาอ่านฝั่งทางนี้บ้างนะคะ คุณแมรี่นะคะนะคะคุณสัญญาค่ะสมรักบ้าง หมอหนุ่มบอกสั่งไปขอไปมันให้หมอหนุ่ม ไปให้ล้อดึงเอียงก็จับ หมอจับกระดูกหมอจัดกระดูก มันอยากเสียเส้นเนาะทำไมดูนี้อย่างคน ชั่วโมงกว่าแล้วเนาะ
นะคะ เราก็ดู มุมนะคะ ดูวิวนะคะ
ว่า ว่าจะขออนุญาต หักเลย
ให้ใครมาก่อไฟตรงนี้ ก่อไฟไล่ยุงบ่
ยุงไล่ยุง
<laughs> ไฟดับหมดแล้ว นี่นะคะ
เผาไอ้นั่นเผาหญ้าหญ้าที่มันแห้ง ให้มันเป็นควัน
<laughs>
ยุงมันเยอะ
ค่ะ นี่นะคะ เราก็ดูนะคะ คือช่างก็เชื่อมนะคะ ช่างเชื่อมเลยนะคะ เชื่อมแบบ แบบใช้ไฟในการเชื่อมเนาะส่องสว่างนะคะ ทำทั้งกลางวันกลางคืนเพื่อให้งานเสร็จเร็วๆนะคะ
นะคะ
เนาะก็คือช่างทัดแล้วก็ช่างซุนนะคะ ช่างตั้มนะคะ ก็โอ้โหขยันมากเลยนี่บ้านพี่อ๋ออีกไม่นานก็จะได้อยู่แล้วนะคะเนาะอีกไม่นานจะได้อยู่แล้ว
อัน เวลานอน
นี่ นะคะ ก็วันพรุ่งนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเพราะช่างทำงานไว
กันนี้
เนาะมีสามคนแค่นั้นเองนะคะช่าง
มันไม่มีกั้งกั้น
แต่ทำงานเร็วมากนะคะ
ค่ะ มันไม่ได้ โด่งไหมมันแค่ตรงปลายจมูกเองมันไอ้ เหงียนขึ้นมาหน่อยเดียวนะคะ นี่ไหมแค่ตรงนี้นะมันเหงียนออกมาแต่ตรงนี้มันบ่มีเลยเด้ เวลา
เป็นบ้านน็อกดาวน์นะคะเป็นบ้านน็อกดาวน์จะสวยนะคะ เนาะสวยนี่ขนาดยังไม่เสร็จนะแต่เราเห็นโครงสร้างแล้วรู้สึกว่ามั่นคงนะคะแล้วก็แข็งแรงสวยนะคะ
ค่ะยังไอยังมีอาการอยู่นะคะพี่นก หมอ
บ้านแบบถาวรเลยนะคะเนี่ยนะคะแบบสามารถยกไปตรงไหนก็ได้นะคะ
ไม่ออกนะคะ อ่า นี่ วันที่
ยกไปขยับขยายไปอยู่ไหนก็ไปได้นะคะ
ห้า เราไว้ไปแกะธนาคารแล้ววันที่ยี่สิบ
เนาะ
มีเข้า
อืม เนี่ยนะคะช่างก็ทำงานไปเรื่อยๆนะคะ
ขอบพระคุณค่ะคุณชุติมานะคะ เออขวามือยับไปยับไปซ้าย
โอ้อุปกรณ์หล่นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เรามีเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของพอลลี่เนาะ เขาเรียกว่าอะไรวะใช่บอก
นี่ช่างก็ยังอยู่ข้างบนนะคะยังเชื่อมอยู่ข้างบนนะคะ
ชื่อฝรั่งดั้งไม่มี โอเคเข้าใจตรงกันจะไม่มีการเสริมนะคะ จะไม่มีการ
มองเห็นแต่นั่นน่ะ นี่นะคะ
ซื้อเป็นนั่นเขาเรียกอะไรสโลแกน ชื่อฝรั่งดั้งไม่มีนะคะพอลลี่นี่แหละค่ะ
นะคะ เราก็ได้เห็นแล้วนะคะ สวยงามนะคะก็ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ